ก็สวัสดีผมวันนี้มาเล่นเป็น keera นะครับ รู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัว top tier ของช่องเราแล้วนะครับ ตอนนี้แซงหน้านาคอแล้วนะ <laughs> เอาเป็นว่าตัวนี้แซงหน้านาคอไปไกลแล้วนะครับ คือผมรู้สึกว่าถ้าเตะ keera มันโคตรเท่นะครับ ดูนะ ดูดิ ไอ้เหี้ยจะฟาไหมเนี่ย ดู ขวนไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าถ้าเตะแม่งแบบดูนะ เอ้ย มัน กูแค้นวะ เอาไปก็เอาไปวะ กูแค้นวะ ไอ้ห่า เอ้ย กูดูแต่ท่าเตะเนี่ย โอ้โห ถึงป่าวะ ขอเถอะวะ แค้นวะทุกคน โอเค โอเค ไม่เป็นไรครับ เราต่อให้นะ เดี๋ยวเราเสียบูเราเอามาเอาคลิปเลนนะครับ แล้วทีมกูรอเรียว offlane ครับ หมดครับ ผมโดนตัวแม่ด่าไปเนี่ย เดี๋ยวเรามารับเมดก่อนนะ ถอยเลยเมด รับอยู่ รับอยู่ ยังไม่ต้องเล่นอะไรมากนะครับ โอเค ดูท่าเตะนะ ปื้ม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดู เป็นไง ท่าเตะโคตรเท่นะครับ โอ้โห ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะ บูเกิดอีกละ ฟาร์มช้ามากตานี้ กูทำอะไรวะเนี่ย โอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน เดี๋ยวขอบูก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ได้บูแล้วนะครับ เดนออฟเราโดนอะ แก๊กฟิกนะ โอเค ทีมเขาไม่มาสู้มังกรเองนะ ขนาดมาเวทผมได้นะครับ อันนี้ถือว่าทีมเขาพลาดมานะครับ ผมบอกเลย อันนี้ถ้าเวียนจะเล่นก็โดนอะ แอบเปิดเลยแล้วกัน โอเคครับผม เราต้องใจเย็นนิ่งๆนะครับ ใจนิ่งก็นิ่ง เล่น keera โอเค เมียดเรามัน สดเกินว่ะ เงินก็น้อยด้วยไง เล่นอย่างนี้ แต่ว่ามันก็ดีนะครับ ถ้ามันไม่ตายนะ มันซื้อพื้นที่ให้เราเล่นได้เยอะนะครับ อันนี้เวียนอยู่ล่างนะครับ มันจะดึงผมปะวะ โอเค ทีมเขาหายนะครับผมว่าผมไปฟาร์มก่อนดีกว่า ถ้ามันไม่มีประเด็นนะครับ โอเคครับผม คือมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ นะอันนี้มาแล้วครับผมจังหวะนี้คีร่าของเรา ขอเช็ค damage หน่อย สวยครับผม มันหมด ulti หรอเหมือนว่ามันจะกด ulti อัตโนมัตินะถ้าเกิดว่า มันมี ulti นะครับ อันนี้ขอเช็ค damage เลย เจ็บนะครับ mage ผมเติมเอ้ย carry เติมกลางนะเอ๊ะแล้วลากมาเสียเนี่ย ต้องแลกกลางนะครับไม่งั้นเราขาดทุนนะครับ แลกได้ปะวะ ไม่ทันครับเอ้ยได้อยู่ครับ แวนนะครับ ไม่เข้าเลยวะ แต่ว่าเงินอยากรวยพอนะครับ บนได้ป้อมมา โอเคทีมได้ตัวนี้มา เดี๋ยวผมขัดแก๊กนะครับ ต้องเอาแวนครับ โอเค รอดอยู่ครับผม เวอร์ปะ ช็อตนี้ เดี๋ยวตีป้อมช่วย mage ก่อนครับ ไม่ใช่ mage นั้นเป็น offlane เนี่ย มันก็ mage นั่นแหละ สวยครับ ถอยก่อนแล้วกัน ป่าบ้านเรายังเหลือเต็มเลยไม่ค่อยได้ฟาร์มเลยเอา เดี๋ยวขอเรียกก่อนแล้วกันนะครับ ตามจริงคีร่ามันเติมเลือดเร็วนะกว่าผมจะฟาร์มไปถึงแดงผมน่าจะเลือดเต็มพอดีครับ นี่ฟาร์มไปครับ อยู่ดีก็มีไฟอยู่กลางนะ แวน stack 5ว่ะ ต้องมีคนขัดแวนให้โอ้โหอย่างนี้สวยเลย สวยเลยครับ ได้แวนนะเมื่อกี้อีดินมันเอา วิญญาณผมมาชนแวนด้วยนะครับ มันเลยเจ็บหนักนะแวนนะ สวยเลย <laughs> หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ มาเอาให้เพื่อนก่อนนะเฮ้ยเราติด curse นี่ว่ะไปละ ลองไปสกิปป้อมแป๊บนึง อ้าวเฮ้ย พักก่อนพักก่อนเพื่อน รอดไปวะรอดอยู่นะครับ เป็นไงผมโจ๊กเก่งมาทุกคน ผมเนี่ยคีร่าระดับไปนี่นะแบบผมเล่นโคตรบ่อยครับ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นคลิปผมหรอกนะบางทีผมก็เล่นนอกรอบนะเล่นแบบ ปล่อยใจอะ เล่นโคตรบ่อยครับ กลายเป็นตัวถนัดระดับต้นๆของช่องเราเลยนะ ตัวหากินดีกว่าเรียกอย่างนี้ครับ อันนี้ต้องรุมนะครับไม่งั้นตีไม่ทัน อ้าวเฮ้ย ยอมครับ มันตีไม่ทันเดี๋ยวมันก็เลีย เดี๋ยวมันด่าผมนะครับ เอ้ยทันอยู่เว้ย รีพอดีครับ มาครับ ขอเช็ค damage นะครับ โอ้โหเจ็บนะเจ็บนะ เมดลำนะครับ เอาเฮ้ยแกมาไงเนี่ย โอ้โหคนมีตั้งเยอะดึงผมปะ โอเค ปิดมา ขอเถอะวะ ได้คิวนะครับผม โอเคครับชิวๆเลยนะเนี่ย แบนอยากลองของเหรอวะเดินอย่างนี้ ตายนะครับ โอ้โหตายแล้ว เอาดีวะ ถ้าผมไม่ skill หนึ่งส่วนผมก็เจ็บนะครับเมื่อกี้ อาจจะตายได้เลยนะ เพราะว่า skill หนึ่งถ้าเราเหยียบโดนมันเพิ่ม damage แล้วมันดูดเลือดได้ด้วยไง โอ้โห shutdown มือดอน มาครับ เด็กตา ผมจะจบแล้วนะครับผมเรียกทีมละ มันดึงเข้าอ่ะ เดี๋ยวต้องลองแวนก่อน โอเคทีมเล่นให้ครับ น่าจบได้อยู่นะ จบได้อยู่นะครับ อันนี้ผมตีป้อมไปดีกว่าก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย